เพื่อนผู้คนนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เขาได้ขอเพลงที่ตรงกับชีวิตเขาไปแล้วนะครับถือว่า ช่วงที่หนังฉายเนี่ยเป็นการแบบ กรี๊ดกราดอะเปิดตัวนะแปดรอบใช่ไหมรักแห่งสยาม สิบรอบนะฮะสวยมาก แล้วนอกจากนั้นนะฮะยังขอเพลงของนักร้องอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นไอดอลของเขานะครับผม คนแรกนะฮะ ก็คือพี่ออฟ <laughs> คนที่สองเป็นมัมลาโคนิกนะฮะตอนนี้พี่พีเริ่มตีตื้นขึ้นมานะ ฉันไม่อยากจะตอบคำถาม ที่เขาถามกัน ว่าทำไมเธอไปจากฉัน เพราะอะไร รักมากมายใครๆก็รู้ ทำไม ตอนสุดท้าย ถึงได้เลิกกัน พูดตรงๆมันลืมไปเลย ไม่ได้สนใจ หากมันเป็นเวลาเลวร้าย ฉันไม่จำ เลือกจะจำแค่เพียงเท่านี้ วันเวลาที่ดีกับเธอเท่านั้น โอ้โห แต่ก่อนมีเธอใกล้ๆสุขใจแค่ ไหน แต่ก่อนรักกันยังไง เธอกับฉันพบกันที่ไหน จะหากเขาถามว่ารักเธอมาแค่ไหน คือสิ่งที่ฉันอยากตอบ วันที่เธอเลิกไปฉัน ไม่อยากจำ อีกสักรอบนึงถ้าใครร้องได้นะฮะ แต่ก่อนมีเธอใกล้ๆสุขใจแค่ ไหน แต่ก่อนรักกันยังไง เธอกับฉันพบกันที่ไหน เธอหากเขาถามว่ารักเธอมาแค่ ที่อยากรู้ว่าทำไม นั่นแหละสิ่งที่ฉัน จะตอบคำถาม วันที่เธอเลิกไป ฉันไม่อยาก จำ คำถามที่ต้องตอบนะฮะ น้องโบ <laughs> ทำงานไหมจ๊ะ
อ่ะนึกว่าจะร้องคนเดียว
โอ้โหมีงอนด้วยนะ
เปล่าไม่ได้งอนก็รับค่าตัวเท่าเดิมอยู่แล้วสบาย ร้องไปดิร้องไป
มีงอนนะเออเราจะร้องเพลงคู่กันใช่ไหมวันนี้
เหรอ
ลองไหม
จริงเหรอ
เออหรือว่าไม่ลอง
เพลงอะไรอ่ะ
จริงๆเดี๋ยววันหลังเราตกลงกันก่อนก็ได้นะเราเจอกันก่อนสักวันหนึ่งเรามานัดกัน
ไม่ไม่อยากเจอ
แรงอ่ะแล้วแล้วตอนนี้นะฮะ
มาอีกแล้วเด็กคนนี้
ลูกสาว ลูกสาวมาแทนพ่อแล้วนะฮะ คือคุณพ่อเนี่ยเหนื่อยนะฮะเหนื่อยมากถ้าเล่นได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเริ่มไปแล้วฮะ
เออสงสัยมากเลยแล้วเขาแบ่งเงินกันยังไงวะ <laughs> โอเค
ตอนนี้ลูกสาวก็โตเอ้ยหรือว่าลูกชาย